สวัสดีค่ะต่ายช่อง Rabbit's Drinks นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้แอปเป๋าตังกันนะคะ เป็นการใช้สำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สมัครไปแล้วแต่ว่ายังไม่เคยใช้หรือว่าเอ๊ะจะใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นะคะ อันดับแรกนะคะเราต้องดาวน์โหลดนะคะแอปเป๋าตังนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยโหลดเลยนะคะ ก็อาจจะต้องเข้าไปที่ Play Store นะคะ เพื่อไปโหลดแอปมาก่อนนะคะ ที่ Play Store เนี่ยจะใช้กับ Android นะคะ เราก็กดไปที่ Play Store นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาคลิกด้านบนนะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหาแอปนะคะ เราก็พิมพ์คำว่าเป๋าตังค่ะ แล้วก็กดแว่นขยายนะคะ เสร็จแล้วก็จะโชว์แอป แอปก็จะโชว์ขึ้นมานะคะ เป็นสีฟ้าเหมือนด้านบนนี้นะคะ ทีนี้เราก็กดติดตั้งด้วยปุ่มสีเขียวได้เลยนะคะสำหรับเครื่องนี้ติดตั้งไปแล้วนะคะ ก็จะไม่มีปุ่มให้ติดตั้ง แต่จะมีปุ่มเปิดแค่นั้นเองนะคะ แล้วเครื่องก็จะดาวน์โหลด เราต้องรอจน โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ ค่อยเริ่มมาใช้แอปพลิเคชันกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราออกไปใช้แอปพลิเคชันกันดีกว่าค่ะ เราก็ไปที่แอปเป๋าตังนะคะ ที่เป็นสีฟ้าอันที่2นะคะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็คีย์รหัสนะคะ ที่เราสร้างไว้นะคะ สำหรับการเข้าครั้งแรกนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องยืนยันด้วยบัตรประชาชน แล้วก็ถ่ายรูปหน้าของตัวเองด้วยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเรายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้พอเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมีคำว่า G Wallet ด้านบนนะคะ อันแรกเลย เราก็คลิกไปที่ G Wallet ค่ะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ตรงเลขที่เป็น103บาทนะคะ คือถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้าครั้งแรก ตัวเลขนี้จะเป็น0บาท นะคะ เราจะต้องเติมเงินเข้ามาเพื่อใช้จ่ายในการเข้าโครงการนี้นะคะ แล้วก็เราจะเติมเงินด้วยวิธีไหน เราจะต้องเติมเงินเข้า G Wallet นะคะ เราก็คลิกเข้าไปที่เติมเงินเข้า G Wallet ค่ะ เสร็จเราก็จะเลือกแบงค์ที่เรามีเงินในบัญชีนะคะ เพื่อโอนตังเข้ามาที่ G Wallet หรือว่า G Wallet ของเป๋าตังนะคะ เหมือนเอาตังเข้ามาอยู่ในนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำของแบงค์อะไรก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวต่ายขอเลือกเป็นกสิกรนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวขอ back เข้าไปขอ back ไปด้านหน้านิดนึง ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เรามียอดเงินอยู่ที่103 บาทนะคะ เดี๋ยวแต่จะลองเติมเงินให้ดูที่ 20 บาทนะคะ เดี๋ยวยอดเงินตรงนี้ก็จาก 103 บาทจะกลายเป็น 123 บาทนะคะ เราก็กดเข้าไป เหมือนเดิมค่ะ เข้าเติมเงินเข้า G Wallet ค่ะ เสร็จแล้วคีย์คำว่ากสิกรก็ได้ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆมีแอปไหนก็เลือก แอปนั้นแบงก์นั้นได้เลยค่ะ ทีนี้ พอเรากดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกช่องทางการเติมเงินนะคะสำหรับคนที่ถนัดแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะคะ อันแรกก็คือ เติมเงินผ่านแอป ก็คือเติมเงินผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะคะ เติมเงินผ่าน QR Code พร้อมเพย์ ก็ใช้ QR Code ในการเติมเงินนะคะ แล้วก็ เติมเงินจาก ตู้ ATM เราก็ กดตู้ ATM นะคะ แต่ว่าในของตู้ ATM เนี่ยเราอาจจะต้องเดินไปที่ตู้ เนาะซึ่งมันก็ เสียเวลาแล้วก็ยุ่งยาก แต่สำหรับคนที่ถนัดแบบนั้นก็ใช้แบบนั้นได้ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราทำเป็นของ แอปพลิเคชันของ K Plus กันนะคะ ก็คืออันแรก เราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะบอกวิธีการเติมเงินนะคะ อันดับแรกเขาบอกให้คัดลอกรหัสด้านบน อันที่2ก็คือเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่เติมเงินนะคะ เติมเงินเข้า e-wallet PromptPay e-wallet นะคะ แล้วก็นำรหัสที่เรา copy เนี่ยไปวางตรงช่องที่เขาให้ใส่ e-wallet ID นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็กดคำว่าคัดลอกตรงตัวเลขตรงที่เป็นสีฟ้าๆนี่นะคะ กดคำว่าคัดลอกทีนี้เครื่องก็คัดลอกให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิดไปที่แอป เพื่อเติมเงินนะคะแอป K Plus ด้านล่างค่ะ เขามีลิงก์ให้เรากดได้เลย เราก็กดตามลิงก์นี้เลย เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เราก็กดไปที่ธุรกรรม เครื่องก็จะให้เรากดรหัสเข้านะคะ ทีนี้ เราก็กดไปที่เติมเงินค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะเขียนว่าบริการทั้งหมดนะคะ มีคำว่า e-wallet นะคะ เราคลิกไปที่ e-wallet ค่ะ เราก็คลิกไปด้านบนพร้อมเพย์ e-wallet นะคะ ทีนี้ ก็จะมีสีเขียวคำว่าพร้อมเพย์ e-wallet ด้านล่างก็จะเขียนว่า หมายเลข e-wallet นะคะ กรอกหมายเลข e-wallet เราก็คลิกค้างไว้เลยค่ะ ตรงกรอกหมายเลขนะคะ แล้วก็วางค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกมาด้านล่างค่ะ ใส่ยอดเงินไปนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะเพิ่มที่120เอ้ย100เพิ่มที่20 บาทนะคะ เสร็จแล้วก็กดต่อไปค่ะ เครื่องก็โชว์ว่าเราจะโอนตังไปที่นี่ที่นี่นะ ยืนยันไหม20 บาท เป็นพร้อมเพย์ e-wallet ค่ะ เราก็กดยืนยันค่ะ แล้วก็โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าพร้อมเพย์ e-wallet นะคะ ทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับไปด้าน กลับออกไปค่ะ back กลับ back กลับนะคะ ยอดเงินนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น 123 บาทนะคะ ตอนแรกเป็น 103 บาทนะคะ เราเติมมา 20 ก็จะกลายเป็น 123 บาทนะคะ ทีนี้เราก็สามารถนำไปช้อปปิ้งใช้จ่าย ไปเลือกตาใช้ตามร้านที่เขาเข้าร่วมรายการได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของ แล้วเราจะกดใช้สิทธิ์แบบไหนนะคะ อาจจะกดให้ดูคร่าวๆนะคะ ตอนนี้เรามีเงิน 123 บาทแล้วใช่ไหมคะ เราก็วิธีการใช้ก็คือ เรากดไปที่สีเหลืองที่เขียนว่าสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ มันจะมีคำว่าใช้สิทธิ์อยู่ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเขียนว่ายอดเงินคงเหลือที่เราจะสามารถใช้ได้นะคะ จากสิทธิ์เนี่ยเหลือ 2,508 บาทนะคะ เพราะว่าต่ายเนี่ยได้ใช้ไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเขียนเขาก็จะให้มูลค่าที่สูงสุดที่เราสามารถใช้ได้ภายในวันนั้นนะคะ ก็คือ 150 บาทเนาะ แต่เราจะใช้ถึงไม่ถึงก็แล้วแต่เราค่ะ ทีนี้เขาจะมีเขียนคำว่าสแกน QR code เพื่อใช้สิทธิ์ใช่ไหมคะ เราก็กดสแกนเข้าไปค่ะ เครื่องก็จะบอกว่าให้เปิดตำแหน่ง Google นะคะ เราก็ต้องกดตกลงค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาเครื่องที่เราจะสแกนเนี่ยค่ะ ไปสแกนที่บาร์โค้ดของร้านค้านะคะ พอเราสแกนปุ๊บเนี่ย ยอดเงินก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ ก็เพื่อนๆลองนำวิธีการนี้ไปทำดูนะคะ ถ้าติดอะไรสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พอเราสแกนเสร็จเรียบร้อยก็กด ยืนยัน อันนี้เราจะยังไม่ได้ไปสแกนที่ร้านนะคะ เราก็จะ ไม่สามารถ คือไม่เห็นของจริงได้ แต่ว่า คือทำถึงขั้นตอนนี้เราก็จะไม่ยากแล้วค่ะ เราก็แค่ไปกด สแกนบาร์โค้ดเสร็จ กดยืนยัน แล้วก็กดรหัส และยอดเงินที่เราต้องจ่ายก็จะเด้งขึ้นนะคะ แล้วก็กด แล้วก็ทุกอย่างก็จะโอเคก็ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ มาแนะนำวิธีการใช้นะคะ แอปเป๋าตังแบบ ง่ายๆนะคะ เพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ